อุ๊ยอันนี้งามงามแฮงเอาข้างเทิงข้างเทิงข้างเทิง เออ อหยัง สวัสดีจ้า เซลล์สายรุ้งเด้อจ้ามื้อนี้รุ้งสิพาลูกค้ามาชม Swift GL Plus เด้อจ้ามีชุดแต่งแต่งหน้าทาปากมาจากโรงงานเลย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า มาเบิงเด้อจ้าในส่วนของอันแรกเลยสเกิร์ตเด้อจ้าให้ความเนื้อให้ความหนาความถึกเด้อจ้าแล้วก็ตัดเส้นด้วยสีเงินเด้อจ้าดำเงินแบบนี้งามๆเลยมาเบิงไกลๆ เอาเซลสิให้เบิ่งไกลๆเด้อจ้ะเบิ่งมีความลูกเล่นด้วยสติกเกอร์ สเกิร์ตหนา ซุ้มล้อให้สไตล์ความสปอร์ตเด้อจ้ะ แม่นทอหลอกข้างหลังนี่คือแบบว่าทรงสปอร์ตแฮงเด้อจ้ะแบบรถหรูหมาเฮาเลย ถ้าเบิ่งเด้ออุ๊ย อันนี้งาม งามแฮงสปอยเลอร์แหมสปอยเลอร์มันมีความเล่น ลูกเล่นของเขาคือตัดขอบสีเงินมาลูกเล่นงามแฮงโอเคจ้ะ ไอ้ยังนี่ คีบฉลามงามๆเลย สปอยเลอร์ก็งามๆบัดนี้เฮาบ่เว้าละยังหลายแล้วก็มาจบที่รายการโปรโมชั่นเด้อจ้ะโปรโมชั่นของ Suzuki Swift เด้อจ้ะของเฮาเลย อยากดาวเท่าใดทักมาจากของแถมเบาะหนัง จอ Android สามารถเลือกรายการได้เลย อิหยัง อะไร
ล้อแม็ก
อ๋อ ล้อแม็กสกิดแอบสกิดล้อแม็กมาอ๋อล้อแม็กนั่นบอกรายการของแถมหลักๆ3อย่างรายการ3รายการเลยแต่งแบบจัดเต็มแต่งแบบสปอร์ต เบาะหนังภายในเด้อจ้ะจอ Android พร้อมกล้องหน้าหลัง แล้วก็ล้อแม็กเด้อจ้ะเลือกแบบเลือกลายได้เป็นขอบ15เด้อบัดนี้ ที่พิเศษที่สุดเลยสำหรับเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าก็คือว่าได้รับบัตรน้ำมัน 2,000 บาท น้ำมันสิราคาเท่าใดก็แล้วแต่สิขึ้นสิลงสิจังใดก็แล้วแต่น้ำมันเฮาแถมให้ฟรี 2,000 บาท วันรับรถติดต่อมาเลยเซลล์สายลงเซลล์อีสาน เซลล์ปวงเซลล์อีสานเซลล์ขายรถผู้นี้ ติดต่อมาได้เลยจ้ะ